มันจะหมดสัญญาแล้วเนี่ย สัญญาเมษานี่
มองอะไรไม่เห็นเลย
เขาจะโมเนาะไม่ได้
มืดตึ๊บอะ ทำหัวครับทำหัวครับวันนี้ครับ ปากบ่อครับพันเที่ยว ยังมืดอะ แมคโครมีไฟแค่ดวงเดียวครับแมคโครมาสู่ร้อยยี่ครับ ยังแจ๋วอยู่ครับขุดวันละร้อยเที่ยวพอครับวันนี้ นี่ตัวแรงครับ ตัวแรงประจำทีมงานครับพ่อลูกอ่อนครับตอนนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ทีมงานวัยรุ่นวุ่นวายครับ มีแต่คนติดน้ำกระท่อมครับดูครับหน้าตาคนติดน้ำกระท่อม
น้ำต้มมาครัวใหญ่ครับ
วัว เออ
ครัวไม่แข็งด้วย